ลูกปาล์มก็ทุบๆไปแตกๆก่อนนะครับ โอ้ย ติด ครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้องโตคืนถิ่นวิถีใต้ครับ อ่าพาทุกท่าน มาหากินวิถีแบบบ้านๆกันอีกตามเคยครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา อ่าไปดักปลากระดี่นะครับ ปลากระดี่เดี๋ยวดักกับอ่าลูกปาล์มนะครับ เห็นเขาดักกันได้ดีครับผม ก็ลองดักดูนะครับว่าจะ อ่าได้ผลหรือเปล่านะครับ ครับ อ่าท่านผู้ชมครับก็นี่นะครับเป็น เป็นที่ดักปลากระดี่นะครับ นะครับ เห็นชัดเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะครับ เป็น เป็นตะข่ายนะครับทำ ไว้สำหรับดักปลากระดี่ครับ เดี๋ยวลองดักกับเหยื่อลูกปาล์มสุกดูว่า รอบก่อนนะครับ ผมมีอยู่ลูกเดียว ลองลองดักดูเห็นเข้าดีครับ ก็มีหลายคนดักก็เห็นเข้าดีอยู่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ลองนี่ผมได้ซื้อใหม่มาห้าลูกครับ นะครับ ห้าลูกครับนี่ครับ นี่นะครับ มันจะเข้าทางนี้ครับผม เนี่ยทางทางเข้ามันแบบนี้ครับ ครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวลองเอาไปดักกันดูนะครับ ว่าจะ มีตัวให้ได้รับชมหรือเปล่านะครับ ไปครับเดี๋ยวลองเอาเหยื่อลูกปาล์มใส่ดูนะครับ เนี่ยครับ ลองดัก ปลากระดี่ดูบ้างครับผมหากินแบบวิถีบ้านๆฮะ ก็มีมีหลายๆคนนะครับ ก็แนะนำมาครับ ก็ลองไป ลองดูครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดหกลูกนะครับ ของเก่าลูกหนึ่งด้วยครับ ลูกปาล์มก็ทุบๆไปแตกๆก่อนนะครับ นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมตอนดักกันเลยนะครับ ก็พื้นที่นะครับ อ่าพื้นที่ที่เราจะดักก็เป็น นี่ครับเป็นคลองอ่าริมถนนแถวหน้าบ้านนี่แหละครับ นะครับ นะเป็นเป็นคลองครับผม ก็ยาวเลียบถนนไป ไปนู่นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าดักยังไงครับผม ก็นี่นะครับใช้ ผูกแบบนี้นะครับผูกกับไม้ครับ ลองมาดักดูกันเลยครับ ครับก็นี่นะครับก็ดักแบบนี้ครับ ให้ให้ทางเข้ามันมันจมน้ำไปสักครึ่งหนึ่งก็พอครับถ้าเกิดจมทั้งลูกเลยก็ได้ครับจมขนาดนี้เลยก็ได้แต่ว่า ก็ ลูกลูกก่อนผมขอเข้ามานะครับ ดักลูกแรกคลิปก่อนนะครับ เห็นมันเข้าดีครับก็เลยลองซื้อมาเพิ่ม นี่นะครับดักทิ้งไว้แบบนี้ครับเดี๋ยว ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าพาท่านผู้ชมมา มารับชมกันว่าจะมี ปลากระดี่มันจะเข้าเข้าดีหรือเปล่านะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ บริเวณ บริเวณคลองนี่นะครับ ปลากระดี่ก็มีนะครับ จะเยอะไม่เยอะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันต้องมีแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเราไปดักลูกอื่นกันต่อนะครับ อันนี้นะครับหมายแบบนี้ครับผม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวดักไว้สัก สักสักหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืนครับ สักหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืนเดี๋ยวเรามาชมกันว่าจะมีผลงานได้ได้ได้รับชมหรือเปล่านะครับ ครับก็ทั้งหมดหกลูกนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่า มีปลาซิวนะครับพวกปลาซิวนะครับมา เริ่มมาเวียนแล้วนะครับเพราะว่ากลิ่นของลูกปาล์มเนี่ยมันจะมีความมันครับ อ่ารสชาติของปาล์มเนี่ยพอโดนน้ำเนี่ยครับมันจะมันมันจะแตกไปตาม มันจะแตกมันจะแตกมันรอบๆนะครับปลามันก็จะได้กลิ่นครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอดักให้หมดก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าที่เราดักปลากระดี่ไว้ห้าหกลูกเมื่อวานจะมีปลาติดหรือเปล่านะครับ ติดเปล่าวะ ไหนดูก่อนว่าติดป่ะ โอ้ย ติด ติดหลายตัวเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ได้ผลครับได้ผล นี่ครับปลาปลากระดีหลายตัวเลย นี่ลูกแรกนะครับ ไม่รู้จะติดลูกเดียวหรือเปล่า นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ปลานี้เรา เอาไปทำปลาแห้งได้ครับผม และทีนี้เอาทำเหยื่อเบ็ดก็ได้ครับ ปักเบ็ดปลาช่อนครับผมทำเป็นเหยื่อได้เลยครับ นี่ครับปลากระดีตัวตัวสวยๆเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาขังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตักน้ำแล้วก็เอาขังก่อนครับเดี๋ยวปลากระดีนี่ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทำกินหรือว่าเอาไปทำเหยื่อนะครับ เดี๋ยวบังกล้อง ได้ผลครับได้ผล เหยื่อนี่ก็ใส่กลับไปได้ครับ อ่าชมอีกลูกนึงครับ อ้าว ไม่ติดเลยลูกนี้ เดี๋ยวต้องย้ายที่ครับผม เดี๋ยวลองย้ายมาดักที่ที่มันมีหญ้า ที่ที่มีหญ้าน่าจะได้ดีกว่าครับ เพราะว่าผมสังเกตดูแล้วว่าถ้าตรงไหนโล่งๆปลากระดีจะไม่ค่อยเข้าครับ เดี๋ยวลองดักที่รกๆดูครับ โอเคครับนี่ก็ย้ายที่แล้วนะครับ นี่ครับ ครับบรรยากาศหมายของเราครับของหน้าบ้านครับผม นี่นะครับ ของหน้าบ้านนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปรับชมลูกอื่นกันต่อครับ นะครับเดี๋ยวมารับชมลูกนี้กันต่อครับ โอ้ติดครับผม แต่ก็ลูกแรกได้เยอะกว่านะครับ นี่ครับ ก็ประมาณสิบตัวได้ครับผม ครับเดี๋ยวมารับชมลูกนี้กันต่อครับ อ้าว ลูกนี้เข้าสองตัวเอง ตายตัวหนึ่งแล้ว อีกตัวหนึ่งยังเป็นอยู่ครับ เข้าตัวเดียว มันต้องดักที่รกๆที่ที่มันโล่งๆมันไม่ค่อยติดครับผม ไปครับเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ถือว่าได้ปลากระดีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมค่อยขยับที่ใหม่นะครับ ก็ที่ที่โล่งๆส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยได้ครับ ต้องไปที่ที่มีหญ้าครับ ก็คลิปนี้ก็ทดลองนะครับ ทดลองก็ได้ได้ผลสองลูกครับ ครับก็พี่ๆนะนะครับ ก็ผลสรุปนะครับปลาที่เราดักปลากระดี่ไว้เมื่อวานนะครับ ก็นี่นะครับได้สองดักทั้งหมดหกลูกครับ ก็ได้แค่สองลูกนะครับอีกอีกสี่ลูก มันมันเข้าสักตัวสองตัวครับ ก็ผมสันนิษฐานว่าน่าจะ บางทีเราอาจจะดักใกล้กันครับหรือไม่ก็ที่โล่งกับที่รกครับส่วนใหญ่จะได้ที่รกครับ นี่ครับ ก็ปลานี้เราเอาไปทำปลาเค็มได้นะครับ กินอร่อยครับปลากระดี ถ้าไม่ทำปลาเค็มก็ทำปลาเหยื่อได้ครับปากเบ็ดธงเบ็ดอะไรแบบนี้ครับ เป็นเหยื่อชั้นดีเลยครับ ครับก็ก็พี่ๆนะนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไปก่อนนะครับก็หากินวิถีข้างบ้านครับผมดักปลากระดีกับลูกปาล์มนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับผมค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมน้องโตช่องคืนถิ่นวิถีใต้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ